ส่วนสุยมันเคยมีของภาคแรกปะ
ตอนที่7
ไม่เหมือนไม่นะ
เออเหมือนกูคุ้นชื่อแต่ก็เหมือนใช่ปะวะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ไม่คนสมัยก่อนเขานั่งสมาธิเพื่อฟื้นฟูพลังไง
แล้วกินลูกกลอนมันก็อาจจะเป็นไปได้ ฮะ
โอ้โห
อะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ้วก ส่วนสุย ส่วนสุยทำให้มีกลิ่นมั้งเจน
ไม่น่าใช่
ลมปราณ
กินอะไรเนี่ยเป็นชะมัด
ตด
เลยทนไม่ไหวแล้วเหม็นมากเลย
ขี้
โอ๊ยจะสายแล้ว อะไรกันเนี่ย
กลิ่นไหม้จากตัวเองเหรอขับพิษ
อืม
หวังตงอะ
อืมอ้วก
เฮ้ย โอ้ย
นกยังตาย
มันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
โอ้ย
เหมือนแบบ
ในที่สุดก็หายเหม็น เฮ้ย
ข้อเสียของสวนสุย
ยังเช้าอยู่เลยฝึกต่ออีกนิด
ใช่เหรอ
อืมก็นี่คือข้อเสียไม่งั้นก็หวังตรงก็อยู่แล้วดิเออ
เส้นลมปราณไหลเวียนดีขึ้นทั้งตัวเลยจุดที่เคยติดขัด
ก็
ใช่
ก่อน
นั่นแหละสวนสุย
เหรอวะ
หน้านี้ถูกทะลวงให้แข็งแกร่งขึ้นไหลเวียนสม่ำเสมอในปีศาจสีม่วงในปีศาจสีม่วงเลื่อนระดับขึ้นแล้วหรือข้าเปลี่ยนร่างผลัดกระดูกในตื่นเดียวกันนะ
ใช่ปะ หรือว่ามันคือแป๊บเดียวเหรอแป๊บเดียวแล้วถ้ายาหมดฤทธิ์มันก็ไม่
ฮะ
นี่ไงข้อเสียถูกแล้ว
หวังตง เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมข้าตื่นมาถึงสกปรกทั้งตัว พลังเพิ่มขึ้นเยอะเลย
เรื่องนี้ต้องยกความดีให้ยาเสวียนสุยของศิษย์พี่เป้ย
นี่ไง
จะเสียนสุยเหรอ
ยาที่แพงสุดๆช่วยชำระไขกระดูกเพิ่มพูนพลังวิญญาณไม่มีผลข้างเคียงอะ
อืม
หืม
ก็ไม่เชิงว่าไม่มี
ฮะ
ตอนที่ยาตัวนั้นออกฤทธิ์จะขับของเสียในร่างกายเจ้าออกมา
อ๋อโอเค
อืม
ตอนที่ขับออกจะส่งกลิ่นไม่ดีเท่าไหร่
อืม
โอ้ย
มันจะเกาะตัวกลายเป็นคราบสกปรกติดตัว
อ๋อ
จะได้ร่างใหม่ก็ดีแล้วแต่ข้าทนเหม็นเกือบตายไม่สนแล้ว เลี้ยงข้าวชดใช้ข้าเลยข้าขอ2 ชุดด้วย
ได้สิสี่ชุดก็ย่อมได้กินให้เป็นหมูไปเลย
เจ้าน่ะสิหมู
เออ ไปเถอะ ปลายาก
อ๋อ
ป่า
อือ
แต่ว่าคนนั้นก็รวยแบบพอตัวเลยคนพัดบินอะ
กูว่าน่าจะเป็นราชวงศ์ดูทรง
ราชวงศ์พัดบิน
สวยอ่ะ
แต่กูอยากรู้ว่าคนแบบที่แบบเสาเงี้ยยังอยู่ไหมอะไรเงี้ย
เออเออว่ะ
คน แต่ก็500 ปีก็คงไม่เออหมื่นปีก็
มึงแต่หมื่นปีแล้วนะ
ข้าอินมากๆเลย
คงไม่อยู่มั้ง
ทะเลสาบแทบจะหมดแล้วสวยมากเลย
อ๋อ ฝั่งโน้นเป็นฝ่ายในใช่ไหม ขนาดศิษย์พี่เป้ยยังเรียนอยู่ฝ่ายนอก และที่อยู่ฝ่ายในจะแข็งแกร่งกันขนาดไหนเนี่ย
ก็แข็งแกร่งมากอะน่าจะคูณสอง
อืม
มีอะไร
ตรงนั้นมีจุดสีแดง
ฮะ
ก็วิ่งไหมล่ะ
ศิษย์พี่ฝ่ายใน
ศิษย์พี่ฝ่ายใน
เฮ้ย ทำไมมึงไม่วิ่ง
เนตรปีศาจสีม่วง
เร็วเกินไปวิ่ง
ศิษย์พี่คนนั้นดูเก่งมากเลย วิ่งบนทะเลสาบโดยไม่ใช้วิญญาณยุทธ
เฮ้ยแต่เป็นเพชรเขาน่าจะแปรผัน
คิดถึงเจ้าอ้วนเลยอ่ะ
เออเอาแล้วทำไมถึงใส่หน้ากาก เฮ้ยแต่เขาเหมือนทหารคนนั้นเลยอะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะเหมือนจะตรงมาที่เราอ่ะ ฮะ
อ๋อเฮ้ยเหมือนยาลูก คิดถึงเฟิงอัคเนียมากกว่า
เออเออเออ
เฟิงที่เป็นแข่งขันรอบนู้นของพระเอกภาคหนึ่งอะ
โหไฟมันจะอะไรขนาดนั้นน่ะ
เกินไปปะ แล้วก็ไม่มีอะไร กูว่าไม่มีอะไรดับได้เช่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเลย
กลิ้งกลิ้งกลิ้งเงยกล้าแต่ต้องคนที่พี่เลือก
เร็วๆค่ะ
ชอบกวนตอนพี่นอนหลับ ตายซะเถอะ
โอ้ มึงคือใครเนี่ย
เออ แค่เสียง
อ่ะเนี่ยน้ำดับไม่ได้แต่น้ำแข็งดับได้จ้า
แต่น้ำแข็งดับได้แต่น้ำแข็งวิเศษด้วยมั้ง
ล่วงน้ำไปเลยจ้า
อ๋อร่างกายของไอ้หนูนี่พัฒนาขึ้นเร็วมากจริงๆ
พี่ถิ่มมึงนะ
นี่น่ารักอ่ะ
ขั้นแรกก็เริ่มจะคลายบ้างแล้วแบบนี้ก็เพิ่มพลังให้เขาอีกนิดได้ เซ็งเลยมีคนมาอีกแล้วไปดีกว่า
โอ้โหน่ารักอ่ะเออคิดเหมือนกัน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ มึงกูว่าพระเอกของเรื่องนี้คือพี่เด่นมึงค่ะ
เออ
ตบมือค่ะพี่เด่นมึงคือพระเอกค่ะจบ
จ้ะ
จบไป
เดี๋ยวนี้อาจารย์ที่นอนบนเปลป่ะเอาไม่ใช่คนละคน
จริง
ผอ.เหยียน
ไม่ใช่
ศิษย์ฝ่ายนอกบาดเจ็บครับ
ผอเหยียน
ไม่เป็นไรแค่สลบไปไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงอะไร
ทำไมไม่เหมือนฟู่หลันเต๋อ หลานฟู่หลันเต๋อปะเนี่ย
ผู้อาวุโสจวงรบกวนท่านรักษาให้ที เจ้าสองคนไปตามหาหมาเสี่ยวเถา
ภาพสวยมาก
คิดถึงเป็นไอ อ๋อเป็นใบชา
อุ้ยแต่สีเขียวแล้วกูคิดถึงใครรู้ปะ
ของแก้วเจ็ดสมบัติ จริงไหม
กูคิดถึงปู่ที่แบบเป็นพิษอ่ะอืม
โอ้ที่เผาใช่เป็นพิษ ย่าย่าย่าไว้ทุกย่าแล้วหนึ่ง
อุ้ย อบอุ่นเนาะมึงมันดูอบอุ่นอ่ะ
อืม รักษาเหรอเดี๋ยวก่อนนะเรามีรักษาเหรอ
เนี่ยน่าจะใช่
ไส้กรอกรักษา
อุ้ย
อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ
มึงมันดูแบบ fulfill มากเลยนะ
เออแต่นี้ผอจากไหนนะจากตรงนั้น
เสี่ยวเถาอยู่นี่ค่ะ
แปลกนะ
อ๋อคน
ผู้อาวุโสจวงนักเรียนสองคนนั้นเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นอะไรมากอีกไม่นานก็คงฟื้น
ว้าว
โชคดีที่ไม่เกิดเรื่องใหญ่ ดูแล้วเสี่ยวเถาคงไม่ได้ปล่อยพลังเทพมาหมด
พลังเทพมาหมด
เสียจัง
ผู้อาวุโสจวง ช่วยส่งนักเรียนสองคนนี้กลับที เรื่องที่เหลือก็รบกวนท่านด้วย
ฝ่ายใน
กลับกันได้แล้ว
อยากรู้ว่าสิโอ้โห
แล้วฝ่ายใน ไม่คุยอะไรกับฝ่าย
ฝ่ายนอก
นอกเลยเหรอ
ก็นี่ไงเขาบอกจัดการให้ด้วยไง
เราก็จะ
งำงำปลุกพี่ให้ตื่นเร็วขนาดนี้เชียวเซ็งชะมัด
โอ้ยท่านพี่
พี่เทียนเมิ่งเมื่อกี้ฝีมือของท่านเหรอ
ใช่สิไอ้น้องไม่งั้นจะคงถูกเผาเกรียมเป็นตอตะโกไปแล้วธาตุไฟของเจ้านั่นมีสายเลือดของสัตว์เทพพญาหงส์
ไอ้น้อง
เทพพญาหงส์
ไม่งั้นพี่ใช้นิ้วเดียวไฟก็ดับแล้ว
กูว่าเป็นลูกของ
เสี่ยวอุยเฮ้า
เทพแน่ๆเลย
สภาพร่างกายของเจ้าดีขึ้นมากเลยผนึกแรกที่ข้าทิ้งไว้ในร่างกายเจ้าบาง
ทำไมเสียงน่ารักจัง
ใช่
ส่วนเริ่มคลายแล้ว
อ๋อ เฮ้ย
เทพเพลิงอ่ะกับ
จริงเหรอครับ
แต่ว่า
เมียคนนั้นน่ะแต่ว่าแบบเป็นเหลนล้านโลน
เมื่อกี้พี่ใช้พลังปราณแท้ไป จากการที่ร่างกายเจ้าถูกโจมตีพี่จะใช้พลังแทนเจ้าไม่ได้สัก1
365 วัน
ปี
ฮะ
เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะ
อ๋อ
โอ้พี่เทียนมึง
เอาละไม่คุยกับเจ้าแล้วเจ้าก็พยายามเขานะ
300
พี่จะนอน
ใช้พลังแทนเจ้า
จำไม่
ต่อละเดี๋ยวไม่หล่อ
ไม่ได้ปีหนึ่งเหรอ
พี่เทียนเมิ่ง
อ้าว มึงพี่เขาน่ารักเกินอ่ะกู
อยากเออ
มึงแต่มันก็น่ากลัวเกินในคนนั้นน่ะเสี่ยวเถา
ใช่ใช่ใช่ไอ้เพลิงใช่ไหม
เนี่ย
น่าจะเป็นหลานเหลนโหลนคนนั้นแหละ
เฮ้ยทำไมฝ่ายในเขาถึง
จริงๆ
ร้อนมาก อึดอัดจัง
อืม หนาวไหมล่ะมึง ไอ้นี่ก็แต่จริงๆพระเอกก็เหมือนเทพเหมือนกันนะ
อาจจะคุมพลังไม่ได้เหมือนเจ้าอ้วนตอนแรกๆไง
เออ
แปลกจัง ทำไมไม่ร้อนแล้ว
เพลิงอสูรในกายเจ้าสะกดไม่อยู่ ทำไมถึงไม่บอก
ก็
เพลิงอสูรเหรอ
ข้าไม่นึกว่าจะหนักขนาดนี้
เฮ้ยแต่หน้าตาสวยมาก
แล้วเจ้ารู้หรือเปล่า ครั้งนี้มีนักเรียนฝ่ายนอกสองคนเกือบจะตาย
ไม่แต่เหมือนคิดถึง X-Men อะไรเหมือนกันนะที่แบบว่ามันถ้าควบคุมไม่ได้มันไม่ถือว่าเป็นพลังงาน
อืม อืม
ข้านึกว่าจะควบคุมมันได้
ยิ่งสะกดเอาไว้นานตอนระเบิดออกมาก็ยิ่งรุนแรง
มันคือพลังอะไร ถึงยับยั้งพญาหงส์เพลิงอสูรได้
พลังที่มีธาตุน้ำแข็งขั้นสูงบริสุทธิ์กว่าพญาหงส์เพลิงอสูรของเจ้ามาก
แต่ว่าที่นี่ไม่มีคนที่มีวิญญาณยุทธธาตุน้ำแข็งขั้นสูงมีใครแฝงตัวเข้ามาหรือเปล่า
อืม
ข้าส่งคนไปสืบดูแล้วตอนแรกข้าคิดว่าเป็นคนที่ผู้ปกครองเด็กส่งมาคุ้มครองพวกเขาแต่หลังจากสืบดูแล้วพบว่าเป็นไปไม่ได้
ทำไมล่ะ
นักเรียนสองคนคือหัวอีห้าวกับหวังตงหัวอีห้าวเป็นเด็กของสำนักถังพรสวรรค์ธรรมดาเป็นเด็กกำพร้า
ใช่ อืม อืม
อืม
หวังตงมีภูมิหลังยิ่งใหญ่แต่ไม่มีคนที่ถนัดใช้ธาตุน้ำแข็งรวมอยู่
ภูมิหลังยิ่ง
อืม
แปลกมาก
ใหญ่แต่ไม่
ใหญ่มากเลยแหละ
จริง
<chuckles> เก๋มากเลยแหละเป็นเจ้าของที่เนี้ย <chuckles> ที่ที่มึงยืนอยู่อะ
คือเนอะ
ครั้งนี้ขอโทษจริงๆพวกเจ้า
เออขำใช่
ช่วยเก็บเรื่องไว้เป็นความลับด้วย
ๆเออ
แต่ไม่มีใครรู้เลยเนาะ
อืม
ฮะ
ลูกกร รักษา
โหได้กำไรฮะ
ฮะ
ยาเสริมวิญญาณยาเสริมวิญญาณเลยนะ
ยาเสริมวิญญาณคืออะไรเป็นยาประเภทเดียวกับยาเสียนสุยหรือเปล่า
เป็นสิเป็นยาระดับเดียวกันด้วย
แต่สูงกว่า
ฮะ
ไม่นึกว่าผู้อาวุโสนั่นจะให้ข้าปิดปากเราแพงขนาดนี้
อ๋อ
เหรอ
แค่เรื่องเมื่อกี้ข้าทำเป็นไม่เห็นก็ได้
แล้วเสริมวิญญาณช่วยเรื่องอะไรเหรอ
เพราะมันหมื่นกว่า
อืม ไม่บอกเจ้าหรอก
เอ้า
ขอร้องสิ
นั่น
อ่านหนังสือไหม
เฮ้ย
หรือ เอ๊ะถามอาจารย์ไหมอาจารย์คนนั้นนะอาจารย์ใส่แว่น
เออ
อาจารย์ครับแต่ไม่ต้องบอกว่าตัวเองมีของจะถามไม่ใช่
อืมอืม แต่แค่ถามว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรพอ ผมได้ยินมาว่า
ฮะ
มาแล้ว
ไปกันเถอะซัวอีเฮาข้าเตรียมโอกาสรวยมาให้เจ้าอีกแล้วอ๋อไม่ต้องห่วงนะวันนี้อาจารย์เสี่ยวยาจะอยู่กับเจ้าดูซิว่าใครหน้าไหนจะมารังแกเจ้าได้
หรือคนนี้ก็ได้ลองถาม อาจารย์คะ
อ๋อจริงสิ
เออ
อันนี้ศิษย์พี่ฝากมาให้คืนนี้อย่าลืมกินล่ะ
อ๋อ ครับ
กินอีกแล้ว
นี่มันเฉวนสุยเม็ดที่สองแล้วนะ อาจารย์เสี่ยวยาเรื่องที่จะเข้าสำนักถังท่านตัดสินใจยังไงครับ
ฮะ ฮะ อ๋อ หวังตงฉลาดมากขนาดนี้ทำไมอยากเข้าสำนักถังล่ะ
อืม
คงไม่ได้เข้ามาเล่นๆแล้วนะ
ถ้างั้นเราก็ทดสอบความตั้งใจที่อยากเข้าก่อนสิ
ทดสอบยังไง ข้าปรึกษากับเป้ยเป้ยแล้ว ถ้าเจ้าได้ที่หนึ่งในการทดสอบเด็กใหม่นี่แล้วก็จะรับเข้าสำนักถัง
ได้ตกลงตามนี้ พวกหวีเฮา
หืม
เราพักอยู่ห้องเดียวกัน ข้าซื้อปลาย่างสองตัวช่วยอุดหนุนเจ้านะ
หืม ข้าเลี้ยงเจ้าดีกว่า
แบบนั้นไม่ได้
เฮ้ย
เพื่อนก็ส่วนเพื่อนธุรกิจก็ส่วนธุรกิจ
ว้าว
อืม
เฮ้ย
ปลาย่าง
รวย
ความคิดเหมือนพ่อเลย
รวยเหลือเกิน อุ้ย ที่คนที่แบบเป็นพัดอะ
เออ
กุ้งมังกรร้อยรส
เขาจะซื้อให้แฟนเขา
เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ยอมเหรออยากให้ข้า
มันเขาเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ประลองกับเจ้าดูดีมะ
อย่ามากวน
แอคท่า
วันนี้ข้ามาซื้อปลาย่างข้าอยู่หัวแถวเลยกัน
เขาจะให้แฟนคนนั้นไง
ไม่ใช่ทำไมต้องเก๊กอะวันนี้
โอ้สิตาหัว
จะเก๊กเสียงหล่อไปไหนเนี่ย
อ๋อ
ใช่คิดเหมือนกัน
ทำไมเขาคุยดีกับ
นี่ไงก็ซื้อปลาย่างไปให้
โอ้อีห่า โอ้ทุกอย่างมันดูแบบเท่เหลือเกิน
ก็แฟนอยากแดกอะเนาะเออ
มึงแล้วเขาต้องแบบอย่างนี้ด้วยนะยืนอย่างนี้ด้วยนะไพ่หลัง
อ่ะคุณนึกว่าจะ
นั่นนายข้าซื้อปลาเจ้าเด็กนั่นมาให้ วางใจเถอะข้าไม่ได้ใช้ความรุนแรงข้าต่อแถวซื้อมา
ไม่ต้องแล้วขอบคุณ
เออ เมื่อวานข้าทำรุนแรงไปใช่ไหม ปกติข้าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะแต่เพราะว่าเจ้าข้าก็เลย
เข้าใจแล้ว
ข้าจำได้ว่าเคยบอกแล้ว
หนุบหนับอะ
นี่ไง
หลังเจอกันครั้งนั้น ต่างคนต่างไป
ทำไมอะ
จากนี้ไปอย่ามาก้าวก่ายชีวิตข้าอีก
ควงสาวอื่นอีกอะดิ
อืม
และอย่าไป รังแกนักเรียนคนอื่นเพราะข้าอีกก็แล้วกัน
ทำไมอะมึงควงสาวคนอื่นเออมัน
เออแน่เลย เออ
สุยซาซือไม่มีเรื่องจริงๆ
น่าจะเหมือน
ไม่กินก็ไม่เป็นไรข้ากินเองก็ได้
เห็นเขาเห็นความไม่ค่อยเออ
เต้ยมู่ไปกับไอ้เนี่ย
อืมเอ๊ะ
อร่อย
รสชาติปลาย่างนี่ใช้ได้เลยนะ อ๋อ
เป็นอะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรของเขาอะ
กูชอบความแบบ ข้าว่าข้าจะมาซื้อของ
อ๋อ
ข้าว่าเขาจะต้องมีจริตบางอย่าง
เป็นคุณชาย
ประโยชน์ของยานี่คือเพิ่มพลังวิญญาณ ในชีวิตวิญญาจารย์จะได้กินเพียงเม็ดเดียว พลังที่เพิ่มขึ้นเทียบเท่าพลังที่วิญญาจารย์ใช้ในการเลื่อนระดับจาก30ไป31
เออ
อืม
รวดเดียวขึ้นหนึ่งระดับเลยเหรอ
ถูกต้อง
โอ้
แต่ถ้ากินเยอะไปอาจส่งผลต่อการฝึกได้
อืม
แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่คล้ายกับยาสวนสู่คือฤทธิ์ยาไม่รุนแรงนะ
อืม
อ๋อ โอ้
แต่เพิ่งกินยาซึม
เหม็นอีกไหมเนี่ย
ฤทธิ์ยาไม่รุนแรงนะ
กลัวกลัวเหม็นอีก หรือไม่ก็ต้องกินต้นไม้ที่แบบว่าที่ตอนถังซานเคยให้แบบหลงหลงกินเลย
อืม
แล้วมีเก้าชั้นอะไรเงี้ย
อ่าเป็นสมุนไพรใช่ไหม
วิ่ง อืม สุดยอดพี่โคตรแบบ
อัพขึ้นให้ได้ห้า
ปลาย่างรสเด็ดตัวละ5 เหรียญ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอ้ย
ห้ามรังแกคนอื่นจ้ะเมื่อกี้เพิ่งไล่ใครสักคนไป
ไม่ก็ห้ามรังแกกันใช้เงินซื้อได้
อ๋อ
ใช้เงินแก้ปัญหา
แซงคิวเหรอ นี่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 มันจะต้อง50ไงให้เร็วที่สุดภายในเท่าไหร่ไม่รู้
วิอาจารย์เห็น เออ สู้เขาไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มหมัดเมาเอาไม่ใช่คนละเรื่อง
ปลาย่างได้แล้วครับ
หอมมาก นี่ข้าปลานะ
อ๋อ
กูชอบมากเลยที่ถังซานภาคที่แล้วอะผลิตอาวุธ
ขอบคุณมาก
อืม
ใช้แต่อันนี้คือขายปลา กูชอบมาก
เออเออใช่ใช่ ก็กลัวไม่ได้เก่งขนาดนั้นไงกูก็ขายปลาเอานี
ก็ขายปลาเอา นี่่มึงจะเป็น
เออ
3 เดือนต่อมา
3 เดือน50ยัง
ลูกเขย
การทดสอบเด็กใหม่
นี่คือการทดสอบแรกตั้งแต่เปิดเรียนมาที่เจ้าต้องทำ แบ่งกลุ่มละ3 คนหนึ่งกลุ่มมีวิญญาจารย์สายโจมตีได้คนเดียว มีนักเรียนเข้าทดสอบ300 กลุ่ม กลุ่มที่ได้150 อันดับแรกเท่านั้นที่ได้อยู่ต่อ หลังทดสอบเสร็จสิ้นจะปรับการสอนตามผู้เรียน
สายควบคุมสายโจมตีสายโจมตีว่องไวสายช่วยเหลือ
ให้เขียนแนวทางการฝึกออกมา แล้วส่งมาให้ข้า
แล้วพระเอกคือสายช่วยเหลือปะ
ขอลองหน่อย
ฮั่วหวี่ห้าว สายควบคุม
สายควบคุม
คนละ ลองหน่อยได้ไหม
นี่
อืม
อยู่ด้วยกันไหมล่ะ
น้องน่ารักอ่ะ
อยู่ด้วยได้ไหม
อยู่ด้วยได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน
สายควบคุม3 คน
เซียวเซียวสายควบคุม
ว้าย
ลุ้น หัววีเฮาหวังตงเซียวเซียว เก่งนี่นี่พวกเจ้า3 คนตั้งใจใช่หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ตึงสายควบคุมสองคน